อ่ะสวัสดีครับพี่พันลำโอ้โหวันนี้ฉายม้วนเดียวจบเลย
สวัสดีครับ ครับผม
เกมมันง่ายกว่าที่คิดไหมครับ
ก็ ก็ โอเคครับยากยากอยู่ครับ
ยากมาก
ยากอยู่ต้นๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ต้นต้นก็ ก็ไปก่อนครับ ครับก็ไปก่อนยกครับ
มันมีจังหวะที่โดนหมัด
ครับผม ครับ
โอ้โหจังหวะนั้น ทำไมไปรับขนาด
ไม่ไม่เป็นไรครับ ยังแรงไม่พอครับ
ทนได้ใช่ไหม
ครับทนได้อยู่ครับ
คู่ชกมาเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
ผู้ชกก็แข็งอยู่ครับ ครับวันนี้ต่อยร้อยสิบเก้าเลยครับ
อาวุธไหนของน้องเขาเลยที่อันตราย
ครับ
อาวุธไหนของเขาเลยที่อันตรายสำหรับพี่
อ่าน่าน่าจะวงในมั้งครับ ครับ
แล้ววันนี้แก้เกมมายังไง
ก็ปั้มในสู้นะครับดักจังหวะเขาเอาครับ
แล้วโดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่จะพัฒนาไปกว่านี้ครับ
จุดไหนเลยที่ต้อง จุดไหนครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ลูกความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งสักหน่อยครับ
วันนี้ถือว่าแจ้งเกิดได้ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงนะครับ
ครับ
ได้ครับเอาเลย
ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่ต่ำกว่ามาตรฐานมากในนี้ผมก็จะบอกน้องเขาว่าน่าจะมุมานะแล้วก็เหมือนต้องแก้ไขอันไหนที่มัน ปรับปรุงไม่ได้อะก็ต้องปรับปรุงให้มันได้เพราะว่าน้องเขาก็ถามตอนขึ้นไปก็น้องเขานอนไม่หลับสาเหตุที่นอนไม่หลับนี่เพราะอะไรไปนอนดึกหรือนอนอะไรไม่เนี่ยแต่ว่าต่อยไฟเนี่ยถือว่าไม่ผ่าน
ทำไม
ถึงชนะเขาก็จริงแต่ว่า มันมันดูเหมือนต่อยไต่ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานเยอะ ครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องปรับปรุงข้อนี้ให้ให้ดีขึ้น
แล้วมีอัดฉีดไหมครับวันนี้
ก็มีพี่บอลล็อกสองนะครับ
ให้ประมาณ
อาชีพมาสองหมื่น
สองหมื่น
ก็อาจจะมีพี่น้อยพี่เนยอาจจะรวมกันก็สองหมื่นก็อาจจะเป็นสี่ห้าหมื่น
พ่อเลี้ยงครับฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตาม พันลำหน่อยครับ
ครับก็ ทุกครั้งที่ผมพูดก็คือค่ายมวยเอฟเอกรุ๊ปก็คือทำมวยด้วยใจรักแล้วก็พยายามที่จะสอนให้น้องเขาเป็นคนดีแล้วก็มุมานะแล้วก็ให้เป็นคนดีแล้วก็ให้สู่ก้าวสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไฟล์นี้ใครเป็นคนจับเป้าให้
ก็ช่วยๆกันครับช่วยๆกันหลายๆคนครับ
ช่วยกัน แล้วพี่อ๊อฟเป็นไงบ้างวันนี้ลูกเกม
ครับก็ อืดครับแต่ว่าเราเราต่อยเวทเวทร้อยสิบเก้าเราปล่อยชกวันนี้เรามาแทนทั้งคู่แต่ยังไม่พอใจผลงานเท่าไหร่ครับต้อง เอ่อนำไปแก้ไขอีกหลายๆอย่างครับหลายๆจุดครับแต่ก็เด็กมันอายุเยอะด้วยเราก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเราต้องเอามาเสริมความแข็งแกร่งอีกเยอะครับเราต้อง อายุเยอะยิ่งยิ่งพัฒนายิ่งยิ่งให้เสริมให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆครับต้องต้องนำจุดบกพร่องไปแก้ไขครับ
ฝากเลย
แล้วก็ ฝากฝาก เอฟ ซี ช่วยกำลังใจเชียร์ค่ายมวย เอฟ เอกรุ๊ปด้วยนะครับ พันลำถึงจะเป็นมวยฝากซ้อมแต่ว่าก็เราดูแลเหมือนมวยเราของเราครับก็ขอบคุณต้นสังกัดครับกลุ่มพลังใหม่ที่ดูแลรายการเด็กตลอดครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับแสดงความยินดีนะครับ